สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมรายการคนสวนยางรายการดีๆที่รวบรวมเอาเนื้อหาสาระด้านการเกษตรของชาวสวนยางมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับทราบถึงข่าวคราวความเคลื่อนไหวและความก้าวหน้าของ ชาวสวนยางในยุคปัจจุบัน วันนี้ดิฉันสุภลักษณ์มณีแสง พนักงานสงเคราะห์สวนยาง 4 สังกัดแผนกพัฒนานิเทศเผยแพร่และประชาสัมพันธ์สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดนราธิวาสรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะท่านผู้ชมคะในสภาวะที่ราคายางตกต่ำและผันผวนอย่างเช่น ปัจจุบันนะคะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการจำหน่ายผลผลิตราคายางนะคะจะเป็นใครจะไม่ได้นะคะนอกจากเกษตรกรชาวสวนยางเองค่ะ ผลกระทบ ที่ตามมานะคะไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจากการขายผลผลิตได้ในราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนหรือ จะเป็นผลกระทบ จากค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะคะทำให้เกษตรกรชาวสวนยางเองนะคะต้องมีการปรับตัวแล้วก็หารายได้เสริมเข้ามาจุนเจือครอบครัวนะคะนอกเหนือจากรายได้หลักที่ได้จากการกรีดยางค่ะสำหรับเนื้อหาสาระของรายการคนสวนยางในวันนี้นะคะดิฉันก็จะนำท่านผู้ชมนะคะไป รู้จักกับกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางสกย.บ้านตอหลังนะคะซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางนะคะที่มีการรวมกลุ่มกันขึ้นมา แล้วประกอบอาชีพเสริมนะคะเพื่อสร้างรายได้ ให้กับสมาชิกนะคะนอกเหนือจากรายได้หลักที่ได้รับจากการขายผลผลิตยางพาราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางรายการคนสวนยางของเรานะคะก็ได้รับเกียรติจากคุณกฤษดาสิริไพวันนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็คุณนงลักษณ์สิริไพวันนะคะ ค่ะตัวแทนจากกลุ่มชาวสวนยางสกย.บ้านตอหลังนะคะให้เกียรติมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการผลิตลวดรัดต้นยางและ ลวดรองรับถ้วยน้ำยางค่ะค่ะดิฉันก็อยากจะให้พี่ทั้งสองท่านนะคะได้เล่าถึงประวัติความเป็นมาในการรวมกลุ่มแล้วก็ทำกิจกรรมการผลิต ลวดรองรับถ้วยน้ำยางแล้วก็ลวดรัดต้นยางให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันค่ะว่ามีความเป็นมายังไงคะถึงได้รวมกลุ่มกันผลิต อุปกรณ์ทั้งสองชนิดนี้ขึ้นมา
ครับก่อนอื่นครับผมจะขอเล่าความเป็นมาเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมได้รับความอนุเคราะห์จากชาวสกยนะครับ ที่ให้ความรู้ผมนำผมไปฝึกอบรม โครงการอาชีพเสริมทำลวดสปริงนะครับและผมได้รับความรู้มาพัฒนามาปรับปรุงมารู้จักทำและ เราก็มาเริ่มทำการจัดตั้งกลุ่ม เพราะเป็นอาชีพเสริมของเรานะครับใช้เวลาว่างที่มีประโยชน์
ทางกลุ่มก็คือได้ไปดูงาน ที่สกยรามันโดยการสนับสนุนจากสกย ระแงะนะคะพาไปดูงานแล้ว คราวนี้ก็เกิดแรงบันดาลใจแล้วกลับมาก็ทำกิจกรรมอาชีพเสริมดังกล่าวขึ้นค่ะไม่ทราบว่า กลุ่มเนี่ยก่อตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เมื่อประมาณ ต้นปลายปี56 ครับปลายปี56ครับผม
ปลายปี 56แล้ว แรกเริ่มเนี่ยมีสมาชิกของกลุ่มกี่คนได้คะ
ก็ผมเริ่มตั้งมา ผมรวบรวมได้สมาชิกประมาณ15คนครับ
15 คนแล้วปัจจุบันล่ะคะมีสมาชิกทั้งหมดประมาณกี่คนคะ
ประมาณ20คน
ประมาณ 20 คนก็มีคนสนใจแล้วก็มาขอเข้ามาสมัครเพิ่มนะคะอยากจะให้คุณกฤษดานะคะก็ได้เล่าถึงขั้นตอนการผลิตนะคะว่ามีความยุ่งยาก
ครับ มาเข้ามาสมัครมาร่วมมือทำ
ยังไงบ้างคะ
ครับขั้นตอนในการผลิตของเรานะครับก็ที่ทำมาก็ไม่มียุ่งยากอะไรครับเพราะเรามีอุปกรณ์เครื่องมือพร้อม โดยการทำลวดสปริง เราก็มีเครื่องมือของเขาทำลวดวงกลมเราก็มีเครื่องมือของเขา
ค่ะ
ครับมีพร้อมครับ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ ผลิตภัณฑ์ทั้งสองชนิดเนี่ยมีอะไรบ้างคะอยากจะให้แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกัน
ก็มี ที่สำคัญมันก็อุปกรณ์ที่ทำลวดสปริงครับ เราจัดหามาซื้อมาราคาประมาณ 5,000 กว่าบาท
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทำลวดวงกลมอันนี้เรามาดัดแปลงถ้าเราซื้อจริงๆแพงครับราคาเป็น 7-8 พันแต่เรามาดัดแปลงเราใช้ท่อ TPC ทำครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นในภาพครับผม
ค่ะค่ะก็อยากจะทราบว่าในการผลิตลวดรองรับถ้วยน้ำยางแล้วก็ลวดสปริงนะคะในระยะเวลา1 ชั่วโมงเนี่ยจะสามารถผลิตได้สักประมาณสักกี่ชิ้นได้คะ
ครับ ที่เราลองจับเวลาจะลองจับเวลาดูนะครับใน1ชั่วโมงจะได้ประมาณ150ชิ้นหรือ150อันครับ
150 อันต่อคนเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะก็อยากจะทราบว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะคะมีต้นทุนการผลิตอยู่ที่ประมาณราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ครับต้นทุนที่เราผลิตออกมาที่เราทำนะครับผมว่าไม่แพงตกชิ้นละประมาณบาท30 สตางค์เองครับ
บาท30ก็คือในส่วนของลวด
บาท ทั้งลวดสปริงและลวดรองรับถ้วยน้ำยางครับผม
ค่ะ แล้วราคาที่ทางกลุ่มจำหน่ายเนี่ย
เราขายไม่แพงแล้วครับ
จะ
คู่ละ ชิ้นละบาท50 สตางค์เองครับ
ชิ้นละบาท50 สตางค์แล้ว
ครับ 2อันก็3 บาท
ค่ะก็อยากจะทราบว่ารายได้จากการจำหน่ายเนี่ยจะอยู่ที่ ต่อเดือนเนี่ยประมาณกี่บาทได้คะ
ได้ต่อเดือนนะครับตกประมาณ 2,000 บาทต่อเดือนได้นะครับ
2,000 บาทต่อเดือนนะคะค่ะนั่นก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะที่เกี่ยวกับการผลิตของกลุ่มต่อไปเราก็อยากจะให้ทางตัวแทนของกลุ่มนะคะได้พาท่านผู้ชมนะคะไป
ครับ
ได้ไปดูถึงขั้นตอนการผลิตลวดสปริงแล้วก็ลวดรองรับถ้วยน้ำยางค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวก็ขอเชิญท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติไปรับชมได้ครับโดยผมให้ผู้ช่วยของผมคุณนงรักศิริไพวัน สาธิตให้ดูครับขอเชิญครับ
ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาดูกันว่า อุปกรณ์ที่ ใช้ในการทำลวด สปริงรัดต้นยางแล้วก็ขั้นตอนการทำเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้คุณนงรักศิริไพวันนะคะเป็นผู้แนะนำอุปกรณ์แล้วก็ขั้นตอนในการทำค่ะ
ค่ะขั้นแรกก็มีที่หมุน ทำลวดสปริงที่หมุนมือ
แบบหมุนมือนะคะ
จ้ะอันนึงแล้วก็มีคีม
สำหรับตัด
สำหรับไปตัดลวดอีกอันนึง
ค่ะ แล้วก็ลวดแล้วขั้นตอนการทำล่ะคะอยากจะให้อธิบายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบ
จ้ะ ขั้นแรกเราก็ใส่ลวดเข้าไปแล้วก็พับลวด ว่าให้มันยาวสักประมาณ1 นิ้ว แล้วเราก็พับลวดออกไปด้านข้างนอกถ้าเผื่อไว้ข้างในเดี๋ยวมันจะมาเกี่ยวมือเราไง แล้วก็ค่อยๆหมุน
ป้องกัน
แล้วก็ทำความยาวสักประมาณ3 นิ้วค่ะ แล้วก็เหลือไว้อีก1 นิ้วแล้วก็ตัดออก
อันนี้ก็จะได้อุปกรณ์1ชิ้นใช่ไหมคะ
จะได้บอล1 ชิ้น
ค่ะ
3 นิ้ว
ไม่ทราบว่าสายยางเนี่ยมีไว้ประโยชน์เป็นสำหรับอะไรคะ
พอเราใส่เข้าไปคือมันเวลาเราดึงใช่ไหมคะมันจะต้องไม่เจ็บมือไง
อ๋อป้องกันการเจ็บมือที่
จ้ะเพราะว่าเราต้องดึงลวดให้ ตึงไว้ตลอด
ดิฉันสังเกตว่าเวลาทำไปแล้วมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นลวดใช่ไหมคะมันจะพันกันอันนี้เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ใช่หรือเปล่าคะในการทำ
ค่ะเป็นอุปสรรคเพราะว่ามัน ดึงไปก็มันจะพันกันแบบนี้มันช้าตรงนี้นิดนึง
อ๋อค่ะ แต่ก็ไม่ยุ่งยากนะคะขั้นตอนการทำ
ค่ะไม่ยุ่งยากคือ มันเวลาถ้าเผื่อเราทำไปถ้าเผื่อมันห่างๆแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็สามารถแบบม้วนคืนได้แล้วก็เราก็เริ่มต้นทำหมุนใหม่ไปได้ไง
อืมค่ะ
ถ้าเราใส่สายยางนี่ถ้าเราดึงมือเปล่าๆมันก็เก็บมือ
ก็ ค่ะนี่ก็เป็นการสาธิตถึงขั้นตอนการผลิต ลวดรัดต้นยางนะคะซึ่งจะเห็นว่าขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะแล้วอุปกรณ์ที่ใช้ก็ มีจำนวนไม่กี่ชิ้นนะคะก็จะประกอบไปด้วย ลวดขนาดเบอร์ 18 นะคะครีม ตัดลวดแล้วก็ เครื่องหมุนลวดสปริงแบบหมุนมือนะคะสำหรับ ราคา ของต้นทุนการผลิตก็จะอยู่ที่ราคา1บาท30 สตางค์แล้วก็ราคาที่จำหน่ายนะคะก็จะอยู่ที่ราคา1บาท50 สตางค์ค่ะค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการสาธิตนะคะการทำ ลวดรองรับถ้วยน้ำยางนะคะอยากจะให้คุณนงรักนะคะได้แนะนำนะคะว่าอุปกรณ์ในการทำลวดรองรับถ้วยน้ำยางเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็มีลวดเบอร์13
เบอร์13
แล้วก็ตัดยาวประมาณ70เซน
70 เซน
ต่อ1เส้น
ค่ะ
แล้วก็ เวลาวิธีทำแล้วก็หันปลายลวดมาทางพี่ทางนี้แล้วก็เอาตัวหนึ่งไว้ข้างล่างแล้วก็ค่อยๆหมุนหมุนสัก2รอบ แล้วก็หมุนกลับมาด้านเดิม แล้วก็เอาตัวหนึ่งลงข้างล่าง แล้วก็ตวัดขึ้นมา แล้วก็บิดลงไป ออกมาได้1อัน ก็ ทำเหมือนเดิมนี่แหละค่ะก็หมุนสัก2ครั้ง
สองครั้งนะคะ
จ้ะ แล้วก็หมุนตัวนี้ให้มันอยู่ตรงๆระหว่างถ้าคนนั่นก็ต้องดูตรงนี้ก่อนให้มันเสมอกันไหมลวดจะไม่ต้องได้เท่ากันไงขามันเวลาทำ
ก็ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยใช่ไหมคะ
จ้ะไม่ยุ่งยาก
ค่ะ ก็อยากจะให้คุณนงรักนะคะได้สาธิตถึงวิธีการทำถ้วย ลวดรองรับถ้วยน้ำยางแบบช้าๆเพื่อให้ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ ได้ชมอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็เราเอาลวดมาตั้งตรงนี้แล้วก็หันปลายลวดมาทางนี้
นะคะ
แล้วก็สอดเข้า ใต้กันนี่ค่ะแล้วก็หมุน สัก2รอบ
หมุนสองรอบนะคะ
จ้ะแล้วก็หมุนมาข้างหน้า แล้วก็ให้ตัวมันลวดนี้ให้อยู่ตรงกลางระดับนี้แล้วก็เอาตรงนี้ลงมาข้างล่าง แล้วหมุนขึ้น แล้วก็หมุนลงไปอีก เวลาดึงขึ้นเราก็จะเอาตัว2ตัวนี้ถือเอาไว้แบบนี้แล้วก็ ตวัดลวดขึ้นมันก็จะออกมาเอง
ค่ะท่านผู้ชมคะก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของขั้นตอนการทำลวดรองรับถ้วยน้ำยางแล้วก็ลวดสปริงรัดต้นยางนะคะก็ไม่ได้มีความยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยนะคะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่เป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรชาวสวนยางในยุคปัจจุบันนะคะซึ่งเป็นยุคที่ราคายางนะคะตกต่ำแล้วก็มีความผันผวนนะคะเกษตรกรนะคะหากสนใจ จะนำเอาความรู้ที่ทั้งสองท่านได้มาแนะนำในวันนี้นะคะ ไปผลิต เป็น ผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้เสริม นอกเหนือจากรายได้หลัก ที่มาจากการกรีดยางนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ก็อยากจะให้ พี่กฤษดานะคะ แล้วก็พี่นงลักษณ์นะคะ ในฐานะตัวแทนของกลุ่มชาวสวนยางสกยบ้านตอหลังนะคะ ได้ฝากข้อมูลให้กับ เกษตรกรนะคะที่สนใจ จะผลิตลวดรองรับถ้วยน้ำยาง หรือลวดสปริงรัดต้นยาง หรือว่าสนใจที่จะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะคะ จะสามารถติดต่อข้อมูลได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับ ผมขอ แนะนำนะครับ ปัจจุบันนี้สกยละแงะเขามีโครงการอบรม การทำลวดสปริงนะครับ ถ้า เกษตรกรกลุ่มใดหรือท่านใดนะครับ ต้องการที่จะอบรม การทำลวดสปริงนี้นะครับ ติดต่อที่สกยละแงะได้ โดยที่จะให้ทางกลุ่ม พวกผมของกับผมกฤษดาและคุณนงลักษณ์ไปเป็นวิทยากร แนะนำให้ ได้ครับ
ค่ะอยากจะให้ฝากหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้กับท่านผู้ชมที่สนใจจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม จะได้สะดวกในการติดต่อมาเวลาจะสั่งซื้อ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มค่ะไม่
086-287-1522 แล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่ง 083-512-8866 โทรติดต่อได้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางรายการคนสวนยางของเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณกฤษดาสิริไพวัน แล้วก็คุณนงลักษณ์สิริไพวันนะคะสำหรับ ข้อมูลที่มาให้กับทางรายการในวันนี้นะคะ ก็คิดว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะกับ เกษตรกรชาวสวนยางในยุคปัจจุบันค่ะ ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการคนสวนยางของเรานะคะ ก็ต้องขอจบการนำเสนอเนื้อหาสาระดีๆ จากทางรายการไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้ดิฉันสุภลักษณ์มณีแสง พนักงานสงเคราะห์การทำสวนยาง4สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดนราธิวาสต้องขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สกยคือชื่อย่อของกองทุน คอยเกื้อหนุนพี่น้องชาวสวนยาง บริการด้วยดวงจิตมีทิศทาง ผู้สรรสร้างให้ชาวยางได้ก้าวไกล